สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนสิงหาคมแล้วนะครับก่อนจะไปกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับใครที่สนใจจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับแบบเริ่มจากศูนย์เลยไม่มีความรู้นะครับทั้งออนไลน์และสอนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์เองบ้านอาจารย์อยู่แถววงเวียนใหญ่นะครับหรือใครที่ต้องการจะดูดวงโดยตรงกับอาจารย์ยักษ์นะครับก็สามารถติดต่อที่ Line ไอ ดี โหราพญายักษ์ติดต่อคุณอ้อมได้เลยนะครับและสปอนเซอร์ในช่วงนี้ได้แก่นะครับน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคโค่ฮัทครับเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้มีผสมอะไรอื่นเลยนอกจากน้ำตาลจากดอกมะพร้าวนะครับเบาหวานทานได้ไม่เป็นเบาหวานก็ทานได้มีความหอมหวานรสชาติอร่อยนะครับน้ำตาลมะพร้าวโคโค่ฮัท Line ไอ ดี หนึ่งหนึ่งสองสอง ซี โอ ซี โอ หรือนะครับจะโทรไปที่นะครับ โอมาก็ได้เนื่องจากโคโค่ฮัทกับโอมานั้นเจ้าของเดียวกันแต่ตัวโอมานั้นจะมีการผสมน้ำตาลอ้อยลงไปเพื่อให้ต้นทุนราคานั้นมันถูกลงมานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม หก หก สอง สอง นะครับฝากไว้ด้วยกับน้ำตาลจากดอกมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโคโค่ฮัทครับ มาดูด้านจิตใจกันดาวใจนั้นเป็นดาวอังคารดาวอังคารนั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนภพอริเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกจะมีนะครับพละกำลังด้านจิตใจมีความมุ่งมั่นมากจนบางทีเอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษและก็ช่วงนี้โมโหง่ายใครพูดอะไรผิดหูนะครับจะอะไรครับจะเหวี่ยงจะใส่เป็นพิเศษนะครับและดูแล้วนะครับมันกุมกับดาวราหูอยู่เพราะฉะนั้นจะมีเกณฑ์อยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะลงทุนอยากจะทำกิจการธุรกิจอะไรของตัวเองแต่อาจารย์มองว่ามุมดาวไม่มีแล้วเพราะว่าเสาร์ก็ถอยหลังพฤหัสก็ถอยหลังมันก็เลยจะทำให้ช่วงนี้อาจจะเป็นแค่การติดต่อการวางแผนการพูดคุยการร่างโปรเจกต์คร่าวๆว่าต้องใช้อะไรมีอะไรบ้างมากกว่าที่จะเป็นการลงมือทำในช่วงนี้และดาวมฤตยูที่โคจรเล็งลักเนี่ยมันจะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกเจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดแปลกๆไม่เคยคิดไม่เคยฝันไม่เคยเจอกันมาก่อนหลายๆเรื่องหลายๆราวไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับแทบจะทุกเรื่องเลยเพราะมนุษย์ยูที่จรมาอยู่ตรงนี้นั้นนะครับเสวยองค์เกณฑ์กับลัคนาและในช่วงวันที่ แปด สิงหาคมดาวอังคารครับย้ายราศีที่นี้ด้านจิตใจจะซอฟลงจะเบาลงครับจะพูดคุยอะไรจะมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นนะครับมีการเกรงใจมีการคิดถึงคนอื่นมากขึ้นและในแง่มุมความรักช่วงนี้ก็จะอะไรครับคิดถึงแฟนอยากมีแฟนไม่อยากโสดไม่อยากอยู่คนเดียวบางคนกลายเป็นโรคกลัว การอยู่คนเดียวไปหรือว่านะครับอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องโรคซึมเศร้าเข้ามาคือไอ้โรคซึมเศร้าตรงนี้ไม่ใช่ว่าอยากอยู่คนเดียวนะกลายเป็นว่าไม่ชอบอยู่คนเดียวขอนะครับมีแฟนมีคนคุยด้วยขออยู่หลายๆคนนะครับถ้าใครเครียดมากย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ดีกว่ามาอยู่หอในนะครับต่างจังหวัดอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีความคิดประหลาดประหลาดมีความคิดแผลงๆเข้ามานะครับแต่ความคิดประหลาดประหลาดมีความคิดแผลงๆเข้ามาช่วงนี้กลับไปเอาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานได้ดีเป็นพิเศษครับและหลังจากวันที่สิบเจ็ด เป็นต้นไปครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีเป็นเกษตรเรื่องงานนะครับช่วงนี้นะครับก็จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานด้วยแล้วก็จะมีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดีเพราะนั้นดูมุมดาวแล้วด้านจิตใจไม่ค่อยมีอะไรมากระทบกระเทือนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันดีกว่าครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ครับขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่นอกจากนั้นร้าน Sweet Sister ยังทำเบเกอรี่ขายด้วยเพราะฉะนั้นจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนะครับวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับเบเกอรี่มากเป็นพิเศษครับลอง add ไลน์ไปได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้า ครับ ตอนนี้ไม่มีดาวอะไรอยู่ในนะครับเรือนภพการเงินเลยดาวการเงินนั้นไปอยู่ในเรือนภพปุตตะและเป็นดาวที่โคจรถอยหลังนะครับในช่วงนี้อาจารย์มองว่าถ้าใครขายของอยู่จะเป็นลูกค้าต่างถิ่นลูกค้าต่างประเทศหรือนะครับเป็นลูกค้าที่มีนะครับความผิดปกติหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราจะขายของเราจะต้องขายของเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงดูแลสุขภาพการรักษาพยาบาลหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับและดาวที่ถอยหลังนั้นอยู่ในบ้านตัวเองอาจารย์มองว่าเรื่องเงินยังไม่ได้ drop ลงเท่าไหร่ครับอาจจะแค่ได้ช้าหรือได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะต้องทำให้เราขยันมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับและดาวพฤหัสเองนะครับในช่วงนี้เสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นลูกค้าระดับกลางถึงระดับสูงนะครับจะไม่เน้นลูกค้าระดับล่างนะครับพอมันดาวถอยหลังแล้วไปขายของห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเพราะดาวมันได้ราชาฤกษ์นะครับแล้วก็เรื่องเงินนั้นอาจารย์มองว่าถ้านะครับใครมีงานหลักอยู่จะลองทำงานเสริมดูในช่วงนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับช่วงที่เหมาะสมคือช่วงวันตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับสามารถที่จะลงทุนระยะสั้นทำอะไรได้นิดนิดหน่อยหน่อยครับแม้ว่าดาวอังคารจะย้ายราศีแล้วก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็รายได้ในช่วงวันที่หนึ่ง ง จนถึงวันที่เก้าสิงหานะครับจะมาจากลูกค้าต่างถิ่นลูกค้าต่างประเทศแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคไม่คาดฝันในช่วงดังกล่าวนะครับอาจจะเอาอะไรครับไปเยี่ยมเพื่อนเอาเลขห้องเพื่อนที่พักไม่สบายมาซื้อหวยยางแตกเอาทะเบียนรถมาซื้อหวยอะไรลักษณะนั้นจะมีโชคไม่คาดฝันจากความเสียหายหรือความตายอะไรลักษณะนั้นหรือบางทีนะครับมีเหตุจะต้องไปงานศพก็เอาอายุคนตายนั้นมาซื้อได้นะครับมีเกณฑ์จะมีโชคจากเรื่องตรงนี้ครับแต่อาจารย์ว่าจะได้แค่งวดวันที่หนึ่งวันเดียวนะวันที่สิบหกไม่ได้แล้วนะเพราะดาวศุกร์นั้นย้ายราศีในช่วงวันที่เก้านะครับสิงหาคมหลังจากนั้นดาวพฤหัสนั้นนะครับมันมีเกณฑ์ตรีโกณเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้กลายเป็นว่าหาเงินยังได้อยู่แต่การเงินจะไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่เพราะเอาเงินไปใช้ในธุรกิจการงานเอาไปให้แฟนบ้างหรือนะครับเอาไปเพื่ออะไรครับซื้อของฝากเป็นสินน้ำใจนะครับเพื่อจะต่อยอดธุรกิจในอนาคตตามที่ท่านวางแผนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินในเดือนนี้นะครับอาจารย์ว่ายังได้อยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เหลือเก็บหรือได้มาหมดไปอะไรเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นดูแล้วไม่ได้มีเกณฑ์โดนโกงไม่ได้มีเกณฑ์ทุจริตในช่วงดังกล่าวครับต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับคุณบาสทอดมันพรีเมียมครับเป็นทอดมันปลากายผสมปลาหมึกนะครับเป็นทอดมันที่พร้อมทอดก็คือตีมาให้แล้วในเนื้อนั้นมีปลาหมึกอยู่ในนั้นถ้านะครับกัดไปแล้วไม่เจอปลาหมึกนะครับไลน์มาโทรมาต่อว่าอาจารย์ยักษ์ได้เลยนะครับหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับซื้อสิบกิโลกรัมขึ้นไปแถมฟรีคือค่าขนส่งแล้วก็น้ำจิ้มนะแล้วก็แล้วก็ตรงนี้นะครับมันเป็นทอดมันที่จะต้องทอดเป็นลูกกลมๆนะครับไม่ทอดเป็นแบนๆนะเวลาทอดเนี่ยให้มันส้มนิดหน่อยพอส้มอ่อนแล้วก็ตักมาเวลาหดแล้วมันก็จะสีส้มน่าทานนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า ศูนย์ สอง เก้าครับ ในช่วงแรกดาวศุกร์ครับตกภพมรณะดาวศุกร์เป็นดาวคนรักและดาวศุกร์เป็นดาวภพวินาศเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าใส่เสื้อผ้าใหม่ๆในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้านะครับท่านจะมีเกณฑ์กระเป๋าขาดเสื้อผ้าเป็นรอยโดนหนูแทะหรือรถเป็นรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นภูมิแพ้ผิวหนังครับอาจจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาไปเที่ยวน้ำทะเลแพ้น้ำแพ้อากาศเป็นผดผื่นเป็นลมพิษนะครับในช่วงดังกล่าวแล้วก็มันเสวยตรียางเสานะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะมีค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้ระวังในช่วงนั้นด้วยแล้วก็มันอยู่ในธาตุลมเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ติดโควิดจากคนรักหรือคนที่ไปพูดคุยเจรจาหรือทำงานด้วยต้องระวังนะครับนิดหนึ่งหลังจาก ดาวศุกร์ย้ายออกมาแล้วนะครับในวันที่เก้านะครับก็จะไม่มีอะไรอยู่ในภพมรณะก็จะเริ่มดีขึ้นส่วนตัวดาวมรณะเองคือตัวดาวพุธดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพการงานเพราะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังไม่ยกของที่มีน้ำหนักเยอะๆหรือนะครับเขาเรียกอะไรออกแรงผิดท่าผิดประเภทเนี่ยให้ระวังกระดูกสันหลังนิดนึงแล้วก็มันอยู่ในราศีธาตุไฟเพราะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความร้อนด้วยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งอะไรครับไฟไหม้ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าอังคารมฤตยูราหูช่วงนี้มันโคจรถึงกันหมดเลยเพราะนั้นอยากให้ระวังด้วยทีนี้ตัวดาวพุธเองนะครับมันจะเข้าตรียางพฤหัสในช่วงวันที่สี่เพราะนั้นในช่วงวันที่สี่จนถึงวันที่หกให้ระวังภูมิแพ้อากาศนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลา เจ็ดโมงเช้าสองช่วงด้วยกันให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศหลังจากนั้นนะครับให้ระวังเรื่องการยกของหนักอย่างเดียวพอถึงวันที่ยี่สิบครับดาวพุธย้ายราศีนะครับอยู่ในภพลาภะแล้วนะครับช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำครับเพราะว่าพุธที่ย้ายไปนั้นติดพิษนาคแต่ว่ามันอยู่ในราศีธาตุดินเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังพวกถนนลื่นตกบันไดนะครับอะไรลักษณะนั้นหรือลื่นล้มในห้องน้ำหรือไม่ทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้ถ้ามีใครนะครับเอารถยนต์มาให้ลองหรือไปเทสไดร์อย่าได้ลองนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสก็มาเล็งกับดาวพุธแสดงว่านะครับช่วงนี้เนี่ยถ้าไปทำอะไรของเขาพังของเขาเสียหายมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินด้วยนะครับแต่เรื่องมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนั้นมีอยู่ในแค่ในช่วงต้นเดือนสิงหาเท่านั้นเองครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันบ้างนะครับช่วงนี้ นะครับสนับสนุนโดยร้านอาหารแสนสำราญที่แสนแสบครับเป็นร้านอาหารไทยนะครับมีสูตรเฉพาะมากว่าสองร้อยปีนะครับมีสูตรในวังนั่นแหละพูดกันภาษาชาวบ้านนะครับมีเมนูที่ทานยากไม่เคยทานมาก่อนร้านติดคลองแสนแสบเลยแถวมสวประสานมิตรนะครับจะไปนั่งทานที่ร้านก็ได้หรือสั่งออนไลน์ก็ได้เข้าไปที่ Facebook แสนสำราญที่แสนแสบนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้หน่อยครับเบอร์โทรของทางร้านครับศูนย์ สอง หก หก สอง หนึ่ง เก้า สอง สองครับทีนี้เรามาดูเรื่องงานกันในช่วงแรกดาวการงานนั้นโดนดาวเสาร์เล็ง เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงไม่ดีห้ามย้ายงานห้ามเปลี่ยนงานห้ามลาออกจากงานนะครับห้ามลงทุนในช่วงดังกล่าวก็จะดีมากนะครับดาวนั้นได้มหาจักรเพราะฉะนั้นจะเป็นงานยากนะครับงานที่ทำนั้นอาจจะต้องเป็นการ service แล้วก็การเดินทางเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นงานที่ต้องไปติดต่อพูดคุยอาจารย์ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะดาวโดนดาวสัตชะนั้นเล็งนะครับเราไปติดต่อแล้วมันจะไม่สำเร็จอะว่ากันง่ายๆนะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ดาวนั้นได้นะครับราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเป็นงานใหญ่เป็นงานระดับพรีเมียมเพราะนั้นนะครับแม้ว่าดาวโดนดาวเสาร์เลงแต่ผลตอบแทนหรือรายได้นั้นมาค่อนข้างดีเพราะดาว พฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินก็ได้ราชาดาวการงานเองก็ได้ราชาแต่เป็นงานที่ต้องยากนะครับมีการติดต่อมีความนานกว่าจะได้เงินแต่ผลตอบแทนเข้ามาค่อนข้างดีเพราะนั้นก็ยังเชียร์อยู่นะครับสำหรับช่วงนี้หลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงที่ไม่ดีครับคือในช่วงวันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ช่วงนั้นดาวนั้นได้สมโนฤกษ์แต่ถ้าใครเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านมีความสามารถเฉพาะทางก็ยังสนับสนุนอยู่นะครับและในช่วงวันที่เก้าดาวศุกร์นะครับย้ายมาได้คู่สมพลครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานที่ทำยาวทำนานแล้วก็ได้ลูกค้าค่อนข้างดีนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับด้วยดาวที่โดนดาวเสาร์เล็งอาจารย์มองว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือถ้าใครเป็นเซลล์ยอดท่านจะดีกว่าชาวบ้านจนถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบอยากให้ระวังในช่วงดังกล่าวด้วยครับหลังจากนั้นพอดาว อาทิตย์ย้ายในช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับ ดาวได้ตำแหน่งเกษตรงานที่เข้ามาจะเป็นงานเกี่ยวเรื่องการตัดสินใจเป็นงานด้านเอกสารเป็นงานไฟแนนซ์เป็นงานการแก้ปัญหาเป็นงานที่ปรึกษานะครับถือว่าช่วงนี้เป็นงานไม่หนักแต่ต้องใช้ความคิดใช้คำพูดค่อนข้างเยอะครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบ ครับดาวได้เกษตรหลายดวงครับพฤหัสเกษตรเสาร์เกษตรอาทิตย์เกษตรนะครับพุธเกษตรอังคารย้ายแล้วนะครับถือว่าช่วงนี้นะครับถ้าใครตกงานอยู่น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินหรือได้บรรจุเข้ามาแต่ดาวนั้นเสวยทลิตโทเลิกเพราะฉะนั้นนะครับก็จะต้องเป็นงาน take care ดูแลหรือต้องการคุยกันนอกรอบหรือว่าถ้าไปติดต่ออะไรก็ต้องมีของฟงของฝากอยู่นะครับเดือนนี้ถามอาจารย์จริงๆแล้วว่าควรจะนะครับทำงานในช่วงไหนอาจารย์มองว่าในช่วงที่ดาวศุกร์นั้นได้วรโคตมนวางอยู่กับดาวอาทิตย์ในราศีกรกฎช่วงวันที่เก้านะครับจนถึงวันที่สิบเอ็ดเป็นช่วงมุมดาวที่ดีที่สุดนะครับเพราะดาว ศุกร์นะครับยังได้วรโคตมะนวางอยู่แต่ถามว่าอาจารย์แล้วถ้าย้ายมาอยู่ตรงนี้ล่ะมันยาวนานมากเลยครับกว่าดาวอาทิตย์นั้นจะเสวยมหัทธโนฤกษ์จะต้องรอจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเวลาหกโมงเย็นเท่ากับว่าถ้าอยากได้นะครับดาวอาทิตย์เสวยฤกษ์ดีๆจะต้องกลายเป็นต้นเดือนกันยายนแล้วอาจารย์ก็มองว่าต้นเดือนกันยาก็ยังพอไหวอยู่แต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือดาวพุธเองมันจะเริ่มถอยหลังในวันที่ ยี่สิบแด สิงหาเพราะฉะนั้นงานดีจะต้องสัมภาษณ์หลายรอบหรือกว่าจะสำเร็จนั้นอาจจะต้องรอไปถึงปลายเดือนกันยายนเลยทีเดียวเพราะนั้นช่วงนี้จะเหนื่อยหนักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการงานครับมีอุปสรรคมีปัญหาการสื่อสารไม่ดีต้องคุยกันหลายรอบสักนิดนึงสำหรับเรื่องงานครับส่วนเรื่องลูกน้องอาจารย์ว่าลูกน้องจะทำไม่ค่อยยาวแต่ว่าฝากผีฝากไข้ได้พึ่งพาได้สามารถรับลูกน้องได้ทุกช่วงเลยแต่ถ้าการลงทุนใหม่ไม่แนะนำการขยายกิจการเช่นการก่อสร้างการซื้ออะไรใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยแนะนำในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย Emerge ครับ Emerge เป็นบริษัท ผลิตเครื่องสำอางครบวงจรครับให้ทั้งคำปรึกษาครับ รับจ้างผลิตแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับมาตรฐานของ Emerge นั้นสามารถเข้าไปขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ใครอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองใครอยากมีสินค้าเป็นของตัวเองลองโทรปรึกษา Emerge ดูครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สอง ห้า สี่ ห้า ครับในเดือนนี้ช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าดาวศุกร์นะครับจะอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะนั้นแนะนำครับ ไม่เอา นะครับและอย่างหนึ่งคือในช่วงดังกล่าวนั้นดาวศุกร์ก็เสวยตรียางเสาด้วยเพราะนั้นจะได้คนไม่ดีนะครับไม่เจ้าชู้การพนันก็ยาเสพติดครับเลยไปกว่านั้นวันที่เก้า ศุกร์ย้ายราศีและดาวอังคารก็ย้ายช่วงนี้ท่านก็จะเนื้อหอมแล้วก็อยากมีแฟนอาจจะเจอจาก Facebook อินเทอร์เน็ตโซเชียลหรือแอปพลิเคชันในการหาคู่นะครับหรือท่านอาจจะหน้าด้านไปขอ ไอ ดี ไลน์ เขามาเลยก็ได้อะไรลักษณะนั้นก็จะมีคนเลยครับมีคนเข้ามารักมีคนเข้ามาชอบนะครับช่วงนี้ท่านจะเนื้อหอมพอสมควรเลยแต่ด้วยความที่ศุกร์กับเสาร์ที่มันเล็งกันเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูใหญ่เพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่ดีที่สุดเลยที่ดาวศุกร์นั้นให้คุณและดาวเสาร์ที่ทำร้ายนั้นไม่ส่งผลคือช่วงที่นะครับวันที่เก้าเวลาตีหนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่นิสัยรวยครับหาเงินเก่งหาเงินไม่ยากการงานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะได้คบทนคบยาวคบนานเพราะมันได้คู่สมพลนะครับแต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือศุกร์กับเสาร์เล็งกันเพื่อนท่านอาจจะไม่ชอบพาไปไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่คลิกไม่ชอบเท่าไหร่อะไรลักษณะนั้นแต่ว่าสามารถคบกันยืดคบกันยาวอยู่นะครับพอเลยไป ดาวศุกร์ได้ราชาฤกษ์ครับก็เป็นมุมดาวที่ดีอีกแต่เนื่องจากว่าช่วงดังกล่าวมันไม่ได้วรโคตมานวางแล้วจะโดนดาวเสาร์ทำร้ายเพราะนั้นอยากให้คบกันยาวๆคบกันนานๆนะครับคืออย่าเพิ่งรีบเป็นแฟนกันเพราะอาจารย์กลัวว่าเขาเนี่ยยังเลิกกับแฟนไม่ขาดยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่อย่างเช่นเอาอาจจะไปชอบแม่ม่ายแต่เขามีลูกนะครับแฟนเก่าเขายังต้องมาหาลูกอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหากันเพราะนั้นช่วงนี้อยากให้ระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความรักพยายามมองดีๆมองลื่นๆหรือถ้ารอได้ช่วงที่อาจารย์บอกมันไม่มีเข้ามาเลยหรือมีเข้ามาแล้วมันยังไม่โดนใจก็รอไปก่อนนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายครับเหลือศุกร์กับเสาร์ที่เล็งกันอยู่สองดวงเป็นคู่ศัตรูใหญ่นะครับแม้ว่าจิตใจท่านจะโหยหาอยากมีความรักเท่าไหร่แต่อาจารย์ว่ารอได้รอไปก่อนนะครับท่านจะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจที่นะครับการงานดีการเงินก็ดีในช่วงกันยาเพราะฉะนั้นรอได้รอดีกว่านะครับด้วยศุกร์กับเสาร์ที่มันเล็งกันแบบนี้เนี่ยและเลยวันที่ยี่สิบสองไปดาวศุกร์สมโนฤกษ์ด้วยมันก็จะได้คนที่ไม่ค่อยสวีทหวานหน้าตาดีอย่างเดียวการเงินก็มีเข้ามาแต่ว่าเป็นคนใช้เงินเก่งมากๆเลยนะครับและอาจารย์มองว่าการงานที่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นทำงานที่ไม่ค่อยอยู่ติดที่ติดทางเท่าไหร่แล้วก็มุมดาวแบบนี้นะครับอาจารย์มองว่าคบไปแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องคนรักเก่าของท่านหรือคนรักเก่าของเขานะครับมาสร้างปัญหาให้ไปด้วยกันไม่รอดเพราะนั้นรอไปก่อนดีกว่านะครับ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับการเงินของแฟนท่านจะค่อนข้างดีนะครับหลังจากวันที่หกไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงแรกนั้นแฟนท่านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็โมโหค่อนข้างร้ายครับหลังจากวันที่หก ในวันที่เก้าสิงหาเป็นต้นไปถ้าแฟนท่านตกงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานแล้วก็มีเกณฑ์จะขายบ้านขายรถได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงดังกล่าวด้วยส่วนด้านสุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับและใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่เล็งกันแบบนี้ระวังทะเลาะกันจนถึงขนาดเลิกกันและไม่มองหน้ากันนะครับเป็นมุมดาวที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าให้ระวังเรื่องความคิดระวังเรื่องการตัดสินใจของท่านนะครับในช่วงที่ดาวอังคารนั้นมันอยู่ในภพอริ นะครับอาจจะมี ความคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่พอท่านอ่อนลงมาแล้วเขาอาจจะมีความอะไรครับเจ็บแล้วจำอาฆาตแล้วมาส่งผลให้ทะเลาะกันในช่วงที่ท่านอะไรครับยอมเขาแล้วอ่ะเพราะใจเป็นปราแล้วยอมเขาแล้วแต่เขาเนี่ยไม่ยอมกลายเป็นว่าทะเลาะกันในช่วงดังกล่าวก็อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนลัคนา ราศีพิจิกครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ยักษ์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ